เรื่องจริง Night Life
เป็นประวัติเล่าสืบกันมาตั้งแต่ถึงถึงทุกวันนี้หลวงพ่อคูณนั่งเฮลิคอปเตอร์จากโคราชไปที่เชียงใหม่เลยไปถึงก็ไปเคาะหัวให้กับนักมวยสิบสองคนเคาะไปสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคนนั้นเหรียญทองหมดเลยอีกคนหนึ่งที่มาไม่ทันได้เหรียญเงิน
นำเสนอโดยน้ำมัน Supreme Plus จากเอสโซ ขอบคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่ใช้เวลายามดึกกับพวกเราที่เรื่องจริง Night Life นะฮะกับวีรบุรุษเหรียญทองอารมณ์ดีมากขวัญใจมหาชนคนนี้ คุณสมจิตบอกว่าคนเราเนี่ยจะเก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องเฮงด้วย เพราะฉะนั้นชีวิตที่ผ่านมาจะมีเรื่องราว เรื่องเล่า เรื่องเหลือเชื่อ เรื่องหลอน เรื่องลุ้นอ้าวงั้นถามก่อนคุณสมจิตครับ
ครับ
เป็นคนมีเซนส์ไหม
ผมมีเซนส์ครับเพราะว่าล่าสุดนี้ทำงานอยู่บริษัทเซนส์อยู่รายการ
ไม่ใช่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 
โอ้โหคนละเซนส์แล้วครับ
ไม่ใช่อันนั้นมันเซนส์ทำเกมโชว์ครับผม
<laughs> ช่องเจ็ดช่องเจ็ดครับผม
เซนส์หมายถึงว่าเห็นผีไหมเห็นวิญญาณไหม
อ๋อ เคยเห็น เห็นแต่บอกว่าไม่นึกว่าเป็นผีตอนเช้ามาถึงรู้ว่าเป็นผี
เหรอ อะไรฝั่งนี้เกิดอะไรขึ้น
เมื่อก่อนผมขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
อ่าผมจะนอนอยู่บ้านที่ปากช่องวันอาทิตย์นอนอยู่บ้าน
อืม
วันจันทร์เนี่ยเขาวันอาทิตย์มันหยุดไงอยู่บ้านวันจันทร์ปุ๊บ ตีห้าของวันอาทิตย์เนี่ยเช้าวันจันทร์จะขี่มอเตอร์ไซค์มาที่โบนันซ่า
ครับ
ระหว่างทางเขาขี่มาโค้งมาเรื่อยมันสักตีห้า โค้งขวาปุ๊บฮาเล่ไงเมื่อก่อนตับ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 มา
อืม
มีคนวิ่งฟุบผ่านข้างผม
อ่ะ
จ็อกกิ้งออกกำลังกาย
คิดว่าออกกำลังกาย
โอ้ยผมก็หันไปมองอ๋อไม่เห็น เดินหงายช่วงเดินหงายก็มองไม่เห็น
อืม
ใครมาวิ่งตอนเดินหงายขนาดนี้ ก็ไปถึง ค่ายมวยก็นอนตื่นเช้ามาก็ซ้อมมวย
อืม
ซ้อมเสร็จปุ๊บมาถวายสังฆทานที่วัด
ครับ
คือจะมาทำบุญอยู่แล้วล่ะแล้วก็ยินเสียง เสียงเขาเปิดเพลงอ่ะเหมือนมีงานอ่ะก็เลยถามแม่ชีที่วัดแม่ชีที่เสียงเขา อะไรน่ะ งานศพ ของลุงอะไรก็ไม่รู้ แกชอบวิ่งออกกำลังกายแกเป็นมะเร็งตาย ฮะ วิ่งแกคนคนผอมๆใช่ไหมหัวขาวๆใช่ไหมผมก็ถาม
อุ้ย
นั่นแหละลุงนั่นแหละที่แกออกวิ่งกายหน้าวัดทุกวันเลยโอ้โห แค่นั้นผมก็รู้สึกเฮ้ยเอ้าแล้วเมื่อคืนใครอะที่วิ่งผ่านหน้าลูกผมแล้วผมก็ไม่เห็นเนี่ย
เออ เออ เออ
อันนี้ถือว่าเรื่องแรกนะ
อืม
เรื่องแรกที่ผมหลอนแล้วว่าอีกเรื่องหนึ่งคือที่คอนโดที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ครับนานยัง
เมื่อสักสองปีแล้ว ผมก็ขับรถมาถ่ายละครเสร็จตีสองขับรถเข้าคอนโดจอด
อืม
ถอย รอพอเขาจะขาประจำผมไหมแต่เมื่อขาประจำมีเครื่องเครื่องดงเครื่องดื่มอะ
สีการ ครับผม
เราจะโบกมืออย่างนี้ทุกวันทุกวันเลยโบกทุกวันเข้าซองเข้าซองถอยจะมีที่จอดประจำไง แต่วันนั้นแกยืนอยู่อย่างเงี้ย แล้วแกก็เดินไป
อ่า
เราก็เอ๊ะทำไมแกไม่โบกวะ
อ่า
ปกติแกจะโบกอ่าเราก็จอดรถเราก็เดินขึ้นคอนโดไป แกก็เดินไปไหนไม่รู้เดินขึ้นคอนโดไป ตอนเช้าตื่นมาจะไปถ่ายละคร ลงลิฟต์ชั้นล่างเจอแม่บ้าน คุณสมจิตรู้หรือยังว่าลุงแกตายแล้ว
หืม
บอกยังก่อนลุงไหนถามก่อนลุงไหนลุงยามอ่ะ ยามไหนแกก็ชี้ไปที่ไอ้ป้ายบอร์ดอะยาม
อ่า
ชี้อะไรลุงนี่ไงที่คุยกับสมจิตไง จะบ้าเหรอเมื่อคืนที่โบกรถผมอยู่
อ่า
แกตายมาสองวันแล้ววัดศพอยู่บึงทองหลาง
เหรอ
โอ้โห โอ้ย โอ้โห
ชอบไหมชอบทีมงานไหม
โอ้นี่ทีมงานยัง โอ้โห
<laughs> แล้วแล้วใช้กระป๋องปี๊บแบบสมัยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะ
โอ้โห ตกใจ จะบ้าละ ดูสิ เอาตะปิ๊บบุ๊บเลย อ่าวันนี้อ่ะ นั่นแหละฮะพี่พีเค
อันนั้นคือหลอนนะ
ครับครับ
เหตุการณ์ลุ้นระทึก
รู้ระทึกนี่รถผมนี่ล้อยางระเบิดสองครั้งขับไปประมาณร้อยยี่
อืม
ลูกเมียพ่อตาแม่ยายนั่งเต็มไปหมดเลย
โอ้โหเจ็ดคนเลย
ฮะไอ้รถครอบครัว
ครับ
ล้อหลังระเบิดตุ้มข้างขวาตรงหน้าวัดตรงสีคิ้ว
อืม อืม
วัดหลวงพ่อโตวัดสรพงษ์อ่ะตึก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  เข้าข้างทางไม่เป็นไรรถจอดนิ่งสนิท
คือรถยายางระเบิด
ครับ
เราขับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่ายังสามารถประคองรถไปได้
ใช่ ประคองรถได้
แล้วคนในในในรถเรามีกี่คนนะ
มีอยู่พ่อตาแม่ยายเจ็ดคน
โอ้โห
อัดมันแน่นเลยเพราะว่าถ้าคว่ำไปนี่โอ้โห
เพราะผู้ชมต้องต้องคิดตามนะครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบถือถ้าขับมาคนเดียวน้ำหนักรถยังไม่มากแต่นี่น้ำหนักของคุณสมจิตและคูณเข้าไปเจ็ด
ครับ ครับ
น้ำหนักนั่นร่วมกับยางระเบิดด้วย
ครับลูกชายกับปั้นประมาณสักสี่ห้าขวบเอง
อืม
แต่โชคดีมันไม่เป็นไรผมก็งงตัวเองเหมือนกันนะ
รอดมาได้
รอดมาได้
แล้วระเบิดอีกครั้งนึงอ่ะ
อีกครั้งหนึ่งนี่ที่ล้อหลุดเลยฮะ
อืม
ที่เขาใหญ่ กลับจากซีเกม
อืม
กลับจากซีเกมก็ ขับแฟนไปรับที่ดอนเมือง ขับกลับไปบ้านที่ปากช่องแล้วนักมวยผู้หญิงอะซีเกมอีกคนหนึ่งได้เหรียญทองแดงก็นั่งรถมาด้วย
ครับ อืม
ก็ขับไปส่งเขาที่โบนันซ่าบ้านเขาอยู่โบนันซ่าขาขับออกมาลงเนินจากเขาใหญ่
อืม
วิ่งไป มองกระจกหลังข้างขวา ไอ้จานดิสเบรกอะมันขูดกับล้อขูดกับดินอะ
อืม เออ
ไฟประกาย ล้อผมไปนู่นแล้วล้อหลุด โอ้โห
<laughs> แต่เมียเป็นคนขับ
ผมขับเอง
อ๋อเป็นคนขับ
ผมขับเองครับผมขับเองเมียก็นั่งข้าง
แล้วประคองรถไปได้
ประคองรถไปได้จนจนจอดแต่ว่าเบรกไม่ได้ครับต้องปล่อยปล่อยไหลไป
อืม
ปล่อยไหลจนให้รถแรงเฉื่อยมันเบรกมันเองแต่โชคดีที่เราจับพวงมาลัยแล้วประคองไปได้
อืม
ผมรู้สึกว่าเออรอดตายมาสองครั้งนี่ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว
เราพกพระอะไรไหมมันมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรที่มันช่วยเราไหม
ตอนนั้นผมพก
หรือว่าบุญอย่างเดียว
พกพระที่แขวนประจำคือเหรียญทรงผนวดของ ในหลวงรเก้า
ครับ
นะครับพกติดตัวประจำตอนนั้นนะครับแล้วก็พระอื่นอีกมากมายคือพระเครื่องเนี่ยผมพกอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วในคอก็มีนะครับก็ต้องพกติดตัวเวลาที่จะเดินทางไปไหนมาไหนก็อาราธนาท่านคุ้มครองเราครับ
อืม อื มเจอผีก็ที่โบนันซ่า
ครับ
ล้อระเบิดก็ที่โบนันซ่า
ครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรจะย้ายออกจากโบนันซ่า
<laughs> มันจังหวะพอดี
เข้าใจ
สุดท้ายอาจจะดูที่ว่าเราอาจจะเช็ครถไม่ดี
อืม
ก็ได้อะไรเงี้ยครับ
แล้วพระแต่ละองค์ที่เรามีที่เราบูชาไว้อะมีมีประวัติมีการหามาได้ยากขนาดไหน
ครับ ถ้าหายากก็น่าจะเป็น เหรียญทรงผนวดครับ
อืม
ผมไปหาเช่าบูชามานะครับก็ก็กว่าจะตามหาได้มาสักสี่ห้าปีนะครับกับกับคนคนนี้นะเพราะเขามีตามจีบเขาเรื่อยครับ
อ๋อแต่ตอนแรกเขาไม่เขาไม่เขาไม่ปล่อย
เขาไม่ไม่ปล่อยครับก็ตามจีบตามอะไรเรื่อยแล้วก็มีหลวงพ่อคูณ
อ่า อืม
ครับหลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดนี่กดสองปีกว่าจะได้เหมือนกันครับหลวงพ่อพัดปุณตกโมวัดห้วยด้วน
ใส่มาได้วันนี้ใส่อะไรมา
เอามาเอามาวันนี้ใส่นี่หลวงปู่ทิม
อ๋อ
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่รุ่นปิดตาสาลิกา นี่ฮะองค์เล็กๆหลวงปู่ทิมครับ
นี่หายากไหม
อันนี้หายากครับ อันนี้มีน้อยมากสร้างน้อยมากเพราะว่า ผมไปได้มาเพราะว่า ไปเจอพี่คนหนึ่งที่อยู่ชลบุรี
อืม
ผมก็มองไอ้พระที่คอเขาสวยมากเขาใส่สร้อยคอมันเส้นยี่สิบบาทเนาะใส่มากรวยอะ รุ่นพี่รวยมาก ผมก็บอกว่าเฮ้ยผมจะ พี่ครับรู้จักพระหลวงปู่ทิมไหม ผมเกิดปีนี้พศหนึ่งแปดเนี่ยผมว่าจะหาพระปีหนึ่งแปดมาแขวนเนี่ยปีเกิดไง
อืม
อยู่ๆก็แกะจากสร้อยให้เลย อ่ะให้เอง
เหรอ
นี่ฮะองค์เนี้ย หลวงปู่ทิมปิดตาสาลิกาถอดจากคอ
เขาถอด ถอดจากคอให้เลย
ครับผมผมต้องผมบอกว่า
นี่นี่นี่เอาเลยเอาเลยถ้าเขาดูอยู่อยากจะบอกอะไรเขา
ถ้า ถ้าพี่ให้ผมนะนี่ฮะถ้าพี่ให้เฮียแปะเฮียแปะ
อืม
เนี่ยให้ผมมา ผมบอกว่าผมจะขึ้นคอขึ้นคอจริงๆเอาไว้เผื่อไปเจอใครผู้ใหญ่อมไปใต้ลิ้นแล้วก็ พูดกับเขาปิดตาสาลิกาไงสายมูไง
อืม อ๋อ
ครับวันนั้นไปอมแล้วลืมกลืนเกือบไหลลงคอ
อืมขอบคุณมาก <laughs> คุณผู้ชมครับทางด้านหน้าของเราเนี่ยนี่ก็คือองค์พระต่างๆที่พี่สมจิตสะสมไว้
ครับ
นี่คือ top six top หกของเราเหรอครับมีมากกว่านี้ไหมที่บ้าน
เอ่อจริงๆมีมากกว่านี้มีมากกว่านี้ครับก็จะองค์ไหนที่ดีๆจะเลี่ยมทองเอาไว้
อืม
นะครับก็ก็อันนี้หลักๆที่แบบเป็นครูบาอาจารย์ให้มา
ครับ
ก็เลยอยากให้นำมามามาบอกครับ
อ่ะอธิบายหน่อย
องค์แรกที่ผมได้มาจากครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อชำนาญวัด ชินวรารามนะครับเป็นเหรียญฤาษี
อืม
เรียกเหรียญเหรียญบรมครูนะครับให้มาตอนนี้ผมบวชบวชอยู่ท่านก็ไปกราบท่านท่านให้มานะครับองค์นี้ก็พุทธคุณในด้านของเรื่องของเมตตานะครับผมจะเน้นเมตตามากกว่านะครับต่อมาเหรียญที่บอกว่าหายากคือเหรียญทรงผนวดในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม ครับ
ครับท่านผนวดคือท่านบวชนะครับที่เป็นรุ่นเจดีย์เต็มนะครับนี่ภูเขาทองนะครับองค์นี้
อืม
ต่อมาก็เป็นองค์นี้ที่ได้ล่าสุดล่าสุดที่ที่ได้ก็คือเหรียญพญานาค ของอาจารย์ไพโรจน์วิริยวิชา
อ่าโอเค ครับ
นะครับผมเองก็เป็นลูกศิษย์ท่านด้วยนะฮะ องค์นี้ก็คือหลวงปู่ พัดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ ซึ่งเป็น รุ่นไตรมาสนะครับซึ่ง สร้างน้อยนะครับเป็นหน้ากากทองคำด้วย
อ๋อ อ่านที่สร้างน้อย
ครับ
ครับผม
สร้างน้อยอันนี้เป็นงบน้ำอ้อยนะครับปีสองสี่เจ็ดเก้า องค์นี้ที่ภูมิใจก็คือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อืม
นะครับถือว่าเป็นท่านเป็น เป็นเกจิทางภาคอีสานนะครับหลวงพ่อคูณเป็นพระที่มีแต่ให้นะครับ
อืม
สร้าง ก็จะสร้างสร้างแต่ความดีนะครับ ในนี้พิเศษก็คือมีเกศาของท่านอยู่ในนี้นะครับแล้วมีตะกรุดทองคำอยู่ในนี้แล้วก็มีจีวรของท่านอยู่ในนี้ด้วย
ครับ อืม
อยู่ในองค์รวมกันนะครับเป็นรุ่นเสาห้ายอดธง
อืม ทำไมนักมวยส่วนใหญ่จะมีหลวงพ่อคุณ
อ่าหลวงพ่อคูณเนี่ยมีประวัติเล่าเรื่องมาตั้งแต่ สมัยซีเกมที่เชียงใหม่
อืม
สมัยนั้นผมเป็นเด็กฝึกหัดของทีมชาติ
ครับ
นักมวยของไทยเราเนี่ยมีสิบสองรุ่น สิบสองรุ่นคือตั้งแต่รุ่นเล็กถึงสิบสองรุ่นเข้าชิงซีเกม
ครับ
เข้าชิงทุกรุ่นเลยนะครับวันนั้นหลวงพ่อคูณนั่งเฮลิคอปเตอร์จากโคราชไปที่เชียงใหม่เลยนั่งฮอไป ไปถึงก็ไปเคาะหัวให้กับนักมวยสมัยนั้นหลวงพ่อคูณดังมาก
ทั้งสิบสองรุ่นเลย
ทั้งสิบสองรุ่นเคาะไปสิบเอ็ดรุ่น อีกคนหนึ่งที่มาไม่ทัน คืออาคมเชียงไร่
ครับ
ครับเป็นประวัติเล่าสืบกันมาตั้งแต่ถึงถึงทุกวันนี้ สิบสองคนเคาะไปสิบเอ็ดคน
อืม
สิบเอ็ดคนนั้นเหรียญทองหมดเลยเหลือคนเดียวคืออาคมเชียงไร่
ได้อะไร
ได้เหรียญเงิน เหรียญเงินนี่น่าเจ็บใจก็คือแพ้แค่หมัดเดียว
<laughs> อ๋อ
เขาก็เลยเป็นเรื่องเล่าลือว่าอ๋อเนี่ยหลวงพ่อคูณเคาะทุกคนนะขาดเองคนเดียวที่ไม่ได้เคาะ
เข้าใจแล้ว
ก็เลยเป็นเรื่องราว
นักมวยเลยต้องมี
ครับ
อ่ะเข้าใจ
ท่านชอบมวยด้วย
ครับผม
ท่านท่านโปรดกีฬามวยและชอบมวย
อืม
นักกีฬาก็เลยชอบท่านท่านชอบกีฬามวยอ่ะเป็นคนบ้านๆเนาะถ้าเป็นนักมวยท่านจะโปรดมาก
อืม ครับผมคือเวลาเราไปไหนเราพกทั้งหกองค์นี้
ครับใส่ห่อทองเอาไว้
อ๋อเหรอคือติดตัวเราไปทุกที่เลย
ครับ ติดตัวไปทุกที่ครับเจ็ดองค์
รู้สึกไงเวลาออกจากบ้าน
มันเป็น กำลังใจนะ
อืม
พี่พีเคเป็นกำลังใจและเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวที่บอกว่าให้เรามันแต่แต่ความดี
ครับ
อะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกต้องเราก็อย่าไปยุ่ง
อืม
อย่าไปเดินเข้าหาถ้าเราเดินเข้าหาความดีเดินเข้าหาคนดีเราจะเจอแต่สิ่งดีๆ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่อยู่กับเราเนี่ย เป็นสิ่งย้ำเตือนเราเสมอว่า ไม่นะ อย่านอกลู่นอกทางนะ
อืม
อดทน สิ่งไม่ดีอย่าเอา
ครับ
อย่าอย่าหักห้ามใจตัวเองด้วยมีพระเครื่องเนี่ยเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้
อืม
นะครับ
คือนอกเหนือจากองค์พระต่างๆที่ ที่คุณสมจิตเนี่ยเขาสะสมแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่ผมทราบมาคือ ถ้ามีโอกาสมักจะไปสร้างไอ้พวกสิ่งปลูกสร้างศักดิ์สิทธิ์ตามวัดต่างๆด้วย
ครับ
ที่ไหนบ้าง
ผมสร้างหลายๆวัดหลายๆที่ครับไม่ว่าจะเป็นผ้าป่ากฐินเราเป็นคนพุทธนะเนาะชาวพุทธเราก็จะนำสิ่งอะไรที่เกี่ยวกับศาสนานี้ให้จรรโลงสืบเนื่องต่อไป
ครับ
ล่าสุดผมทำสร้างพญานาคนะครับที่วัดปางแกที่อำเภอปากช่องนะครับ หลังจากสร้างพญานาคแล้วปุ๊บเนี่ย ผมอาราธนาว่า ปู่ย่า ถ้า ถ้ามีบุญต่อขอให้มีเงินสร้างปู่เวสท้าวเวสสุวรรณอีกสององค์ด้านหลังได้ไหม ศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์แค่วันเดียวมีเงินเข้ามาเป็นแสนเลยฮะ
เหรอ
ครับ
เราได้ไปทำไหม
สร้างอีก
นี่นี่นี่
ฮะนี่นี่ปู่ย่านะฮะเนี่ยด้านหลังปู่เวทครับ
ครับผม อืม
ปู่เวทได้มาทีหลัง ก็พออาราธนาเสร็จปุ๊บวันนั้นวันเดียวมีเงินเข้ามามีคนมาร่วมบุญร่วมบุญได้เงินวันสร้าง ท้าวเวสสุวรรณจนแล้วเสร็จ
ถ้างั้นถามหน่อยทำไมปีนี้ที่ผมสัมผัสได้ว่าคนถึงนิยมไปบูชากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันมากขึ้น
ปีนี้ผมเชื่อว่าเป็นนอกจากท้าวเวสสุวรรณก็จะมีพญานาคอีกอย่างหนึ่งครับที่กราบไหว้กันส่วนปู่เวทเนี่ยเป็นปู่แห่ง
อืม
แห่งยักษ์นะครับเป็นสิ่งที่
ครับ
คุ้มครองปกปักรักษาสิ่งที่ไม่ดีออกไป
อืม
นะฮะและก็เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ด้วยตามประวัติของท่านนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าปีนี้ตาม
ครับ อืม
ตามฤกษ์ดวงของของของเมืองไทยเราเนี่ยปู่เวทตอนนี้กำลังมานะครับเพราะฉะนั้นคนที่บูชาท่านก็จะเป็นสิ่งที่ บูชาด้วยผลไม้นะฮะท่านไม่ไม่รับของคาวเป็นผลไม้เป็นเป็นน้ำเปล่าพอบูชาแล้วเนี่ยท่านก็จะ เป็นปู่แห่งทรัพย์ก็ทุกคนจะมีทรัพย์มีศีลมีความเชื่อนะฮะ
ครับ อืมสมจิต การที่เรามีองค์พระอยู่ติดตัวเรา
ครับ
การที่เราไปสร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆตามสถานที่ต่างๆคุณจิตว่ามันมีผลกับชีวิตเรายังไง
ผมว่าอันดับแรกที่ได้คือความสุขความอิ่มใจพี่พีเค
อืม
เพราะเราวันหนึ่งที่เราเป็นผู้รับ ถ้าเราเป็นผู้ให้นะ มันเป็นสิ่งที่เรามีความสุขมาก ถ้าเราเป็นผู้รับอย่างเดียวนะ
อืม
ผมว่ามันไม่มีความสุขเท่ากับการให้ การให้ให้ในสิ่งที่เราให้ได้ให้ในสิ่งที่เราอยากจะให้ก็คือเราเป็นคนพุทธนะต้องบอกว่าผมเองเป็นคนพุทธทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีเพราะฉะนั้นเราเป็นคนพุทธเราก็อยากจะสร้างสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับศาสนาพุทธให้อยู่สืบต่อไป
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นสร้างพระ สร้างวิหารสร้างปู่เวทสร้างพญานาคที่เกี่ยวกับ เรื่องราวของศาสนาพุทธ
อืม
ผมจะสร้างเอาไว้เพื่อที่จะให้อยู่สืบต่อไป
ครับ
ตรงนี้เลยทำแล้วมีความสุขทำแล้วรู้สึกว่าชีวิตเราอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็ทำให้ทุกคน มีความสุขไปกับเราที่ร่วมสร้างกันตรงนั้นผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขทุกๆวัน
เอางี้ถ้างั้นแนะนำสายมู
ที่เราได้สร้าง
beginner หน่อยกำลังจะเริ่มสะสมกำลังจะเริ่มสร้างเริ่มทำแบบเราเนี่ย
ครับ ครับ
แนะนำเขาควรจะเริ่มยังไง
ผมว่าสายมูนะฮะที่อยากจะอยากจะสมมติทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะอันดับแรกก็ขอมีสัจจะก่อนนะมีสัจจะมีธรรมะและความกตัญญูอันดับเบื้องต้นเลยนะสัจจะคือสัจจะก็คือคำพูดเราต้องรักษาสัจจะต่อเพื่อนทำงานต่อทุกๆคนต่อตัวเอง
อืม อืม
ธรรมะก็คือความดีความดีต่อตัวเราความดีต่อสังคม
ครับ
ความกตัญญูก็ตรงตัวครับก็คือรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
อืม
ถ้าสามตัวสามสามอย่างเนี้ยอยู่กับตัวเรานั่นคือสายมูแรกที่เราจะได้
อืม
สิ่งต่างๆก็จะเข้ามาแต่ถ้าใครอยากที่จะมู ปีนี้อยากจะต้องการอะไรก็ลองไปกราบขอพรดูนะครับ ศาสนาพุทธมีอะไรบ้าง เทพองค์ไหนมีอะไรบ้างก็ลองดูนะครับลองดูแล้วสิ่งไหนที่มันตรงกับตัวเรา แต่ผมสิ่งที่มันโดนกับตัวเราก็คือบางสิ่งบางอย่างที่ผมพญานาค
อืม
ผมเกิดมกราปีมังกร
ครับ
ครับก็เลยรู้สึกว่ามังกรไทยก็คือพญานาค
อืม
เราก็เลยรู้สึก บูชาพญานาค นับถือพญานาคสร้างพญานาค
อืม
สร้างปู่เวทก็มีสิ่งดีๆย้อนกลับมาหาเรา เราไม่ได้คาดหวังในสิ่งดีย้อนกลับมาแต่เราคาดหวังว่าเราทำแล้ววันนี้เรามีความสุขเรามีความอิ่มอกอิ่มใจกับการสร้างแค่นั้นก็พอใจแล้วครับ
คุณผู้ชมครับบอกเลยนะครับว่าคืนนี้เราได้หลากหลายข้อคิดมุมมองจากผู้ชายคนนี้นะ ซึ่งจะบอกว่าเอาจริงนะ แค่เวลาชั่วโมงคุยกันไม่หมดหรอก เขายังมีเรื่องราวให้เราอึ้งเราทึ่งอีกเยอะเลย เอาไว้ขออนุญาตเชิญกลับมาเป็นครั้งที่สามเป็นครั้งที่สี่เป็นครั้งที่ห้ากันแล้วกันขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับคงจะไม่ใจร้ายเกินไปนะถ้าเกิดเราจะเสิร์ฟอาหารอร่อยอร่อยที่จะทำให้คุณเนี่ยน้ำยายใหญ่ <laughs> จะทำร้ายจิตใจขนาดไหนสักครู่เดียวกับเรื่องจริง Night Life ครับ เรื่องจริง Night Life